สร้างไทยให้เป็นไทย ต้องจริงใจ
สำนักวิจัยสังคมและสุขภาพก็เป็น หน่วยงานวิชาการครับที่ทำงาน ถ้าจะเรียกง่ายๆก็คือทำการบ้าน ให้กับคนทำงานสุขภาพ การบ้านที่ว่าก็คือทำวิชาการให้ใช้งานได้ เพื่อที่จะได้ แนวความคิดดีๆไปใช้ทำงาน เครื่องมือดีๆในการไปทำงาน เครื่องมือดีๆตัวอย่างอันหนึ่งที่เราทำขึ้นก็คือเครื่องมือเจ็ดชิ้นที่ใช้ทำงานกับชุมชน ก็เป็นเครื่องมือที่ประกอบด้วยแผนที่เดินดิน ผังเครือญาติ โครงสร้างองค์กรชุมชน ประวัติศาสตร์ชุมชน ประวัติชีวิต ระบบสุขภาพชุมชนอะไรพวกนี้ฮะ เจ็ด ชิ้นด้วยกัน ก็เป็นเครื่องมือที่ ทำให้บุคลากร เจ้าหน้าที่ ผู้นำ หรือว่าอาสาสมัคร หรือตัวชาวบ้านเองเนี่ย เอาไปใช้ในการเรียนรู้ว่าชุมชนของตนมีศักยภาพอะไร มี ความสัมพันธ์ชุดต่างๆอะไรอยู่บ้าง แล้วก็มีความเป็นมาเป็นไปยังไง พอเข้าใจชุมชนได้ ลุ่มลึก มากขึ้น ก็สามารถที่จะดึงเอาศักยภาพของชุมชนขึ้นมาทำงานได้ดีขึ้น ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งของเครื่องมือที่เราทำขึ้นครับ
มีคำถามหนึ่งครับคือว่า ทำไมต้องวิจัยสังคมและสุขภาพทำไมไม่วิจัยสุขภาพและสังคมอันนี้เราเราให้น้ำหนัก แตกต่างกันอย่างไรหรือไม่มีที่มามี concept ยังไงไหม
<laughs> คือ สำนักงานนี้ก็เน้นไปที่การ มองสุขภาพว่าเป็นผลลัพธ์ มาจากสังคมที่ดี ก็คือสุขภาพดีเนี่ยมันไม่ได้เกิดจาก คนมีอวัยวะดีนะครับ สุขภาพดีมันเกิดจากสังคมที่ดียกตัวอย่างเช่น คนพิการแขนขาดขาขาดเนี่ยจะไปต่อแขนต่อขาก็ต่อไม่ได้ ผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี ติดแล้วจะเอาเชื้อออกจากตัวก็ไม่ได้แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่ยังป่วยด้วยเชื้อโรคอยู่ หรือว่า คนพิการที่สูญเสียแขนขาอวัยวะเข้าไปแล้วก็ตามเนี่ย คนเหล่านี้จะมีชีวิตที่ดีได้ หรือเรียกว่ามีสุขภาพดีได้เนี่ยเพราะสังคมดี สังคมใส่ใจเขาเคารพความเป็นมนุษย์ของเขาเสมอกันกับคนอื่น เปิดโอกาสให้เขาเข้าถึงทรัพยากร เข้าถึงบริการ เข้าถึงความช่วยเหลือ เปิดโอกาสให้เขาเติบโตเต็มศักยภาพของเขาได้ โดยไม่ กีดกันตัดสินหรือว่ากระทำความรุนแรงกับชีวิตของคนเหล่านี้ ฉะนั้นเราก็เลยถือว่าสิ่งที่เราต้องเข้าใจมากเนี่ยคือเรื่องสังคม ถ้าสร้างสังคมที่ดีขึ้นได้ สุขภาพดีเป็นผลลัพธ์ตามมาเอง ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นสำนักวิจัยสังคมและสุขภาพ
สั้นๆเลยนะครับว่าคำว่าสุขภาวะชุมชนที่ดีนะฮะ นิยามในความ เห็นหรือจินตภาพของคุณหมอเนี่ย เป็นอย่างไรครับ
คือถ้าต่อเนื่องมาจากการมองว่า สุขภาพดีเป็นผลลัพธ์มาจากสังคมที่ดีเนี่ยรูปธรรมในระดับ ปฏิบัติการเนี่ยก็อาจจะพูดได้ว่าสุขภาพดีเป็นผลลัพธ์มาจากการมีชุมชนที่เข้มแข็งก็ได้ เพราะว่าใน งานวิจัยหลายชิ้นนะครับมันก็จะมีการพูดถึงอย่าง ชุมชนที่เขาชื่อว่าโรเซตตาใช่ไหมฮะที่บอกว่าเออชุมชนนี้แปลกนะคนอายุยืนแล้วก็
อืม
โรคต่างๆเป็นน้อยความดันเบาหวานที่ชุมชนอื่นๆเป็นกันเนี่ยชุมชนแห่งนี้ก็ไม่ค่อยเป็นกัน ปรากฏว่านักวิจัยเข้าไปวิเคราะห์เหตุปัจจัยต่างๆหลากหลายนะ บริโภคอาหารไม่เหมือนเขาหรือเปล่าออกกำลังกายมากกว่าเขาหรือมันก็ไม่มีฮะ
อืม
มันก็เหมือนเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่ชุมชนแห่งนี้แตกต่างจากชุมชนอื่นไปเลยก็คือ ชุมชนมีความสัมพันธ์ที่ถักทอกันแน่นหนามาก เกือบจะเรียกได้ว่าชีวิตสาธารณะของคนในชุมชนเนี่ย
อืม
เป็นชีวิตปกติของเขาที่สัมพันธ์ ดูแลเชื่อมโยงช่วยเหลือ แล้วก็ พึ่งพาอาศัยกัน โดยระบบเครือญาติโดยความสัมพันธ์ชุดต่างๆที่เข้ามาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ เป็นตัวอย่างคลาสสิกนะฮะที่บอกว่า คนในชุมชนมีสุขภาพดีโดยไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องการไป รณรงค์เรื่องบริโภคอาหารให้ถูกหลักมันก็ สามารถที่จะเกิดสุขภาพดีได้จากความสัมพันธ์ ที่ดีต่างๆเหล่านี้
เพิ่มพลัง ให้พล เมือง